วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า E on B คอร์ด E on B จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วแรกนะครับ นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางกดไปที่ช่องที่ 2 1 2 สายที่ 5 1 2 3 4 5 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่ 2 เช่นกัน ในสายที่ 4 1 2 3 4 นะครับ ต่อไปนิ้วชี้คือช่องที่ 1 นะครับ สายที่ 3 1 2 3ที่จริงมันคือคอร์ด E นั่นเองนะครับ แต่เราเปลี่ยนการเล่นสายเบสจากสาย 6 เป็นสาย 5 นะครับ สาย 5 เสียงก็จะประมาณนี้ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ปิ้ว